เขาไม่ได้เวลายิ้มยังเห็นเลยนะ
ใช่ไหม
ค่ะของพี่ติ๋วเนี่ย ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นของ ไม่
ไม่ ไม่บอกไม่รู้ใช่
ค่ะไม่บอกไม่รู้เลยค่ะ
แล้วเราเคี้ยวอะไรก็ไม่มีหลุดไม่มีไม่มีคอนไม่มี
เสือเจ้าไว้ใส่
อะไร
เราเห็นกับป้ายเจ้า
ของข่อยเท่านั้น เอา จุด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 ใส่เทียนก็ได้
สวยมาก
ยิ้มยิ้มหน่อยขอหน้าปกหน่อยขอหน้าปก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยูทูบเนี่ย
ใจ มากๆเลยค่ะได้มา
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้กล้องใครสวยมากเลยกล้องเนี้ยกล้องนี้สวยมาก
ย่า
สวยมากเลยอ่ะกล้องย่าแบบสุดยอดเลยนะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะเอสแอนถ่ายให้ย่านะคะ
ยอดวิวเขาถึงปังปังเลยนะกล้องก็สวย
สวย
เออ
พี่ติ๋วดู
เอาพงสุดาจุดไฟไม่ติดแล้ว
มันลมแรงมันลมแรง
ใช่
ใช่ค่ะหนูยังหนูไม่ได้เอากล้องมาเลยค่ะแบตหมด
พี่ไม่ได้อ่ะพี่ตัด
เจ้าภาพมาหน้างานนะคะพี่ติ๋วเยอรมันนะคะมาถึงแล้วนะคะก็
ดอกไม้ด้วย
เตรียมรำกันนะคะตอนนี้ก็ย่ากำลังจุดธูปนะ
เอาแบบ
เอาแบบนี้ละ ละบ่ย่านรับกับไว้พุ่นแหละตั้งเด็ด
ของงามหมด
เออ
สวยมากเลยอ่ะไม่รู้ดอกไม้สวย
เดี๋ยวประตูงำมืด
ปลาติ๋วงามเบิดว่าสัน
อ่ะหัวใจ
สวยมาก
สองสามค่ะ โอ้ยสวยมากแบ็คเทิลท้องฟ้าสี
ได้อยู่บ่
แล้วนี่
ได้บ่
ไม่คิดนะเนี่ยว่าจะ
เออนี่แหละที่เสือชายเจอนี้
ตัวรวยตัวรวยติ
คิดถึงองค์ปู่อยากมา
น้ำตาไหล
มาไม่ได้
แล้ว เอฟ ซี น้ำตาไหลแล้ว
เก้าปีอ่ะ เก้าปีไม่ได้มาบ้าน
ค่ะ
มาเที่ยวที่แล้วก็ไม่ได้มา
อืม เราใส่หมวก หนูยังไม่ได้
พี่ก็มีพี่ก็มีหมวกสวยแล้วแต่ทำไมพี่ไม่ใส่มา
ไม่ไม่พี่ติ๋วเอาหมวกหนูก็ได้เดี๋ยวหนูไปรำ
นั่งตรงนั้นจะเย็นเย็นไปไหม
อ่ะพี่ติ๋วลองลองลองดูหมวกหนูก็เป็นหมวกยีนสวยน่ารักนะใส่แล้วพี่ติ๋วจะเหมือนวัยรุ่นเลยค่ะพี่ติ๋ว
อันนี้ไว้ข้างเหรอ
ใช่ค่ะ หนึ่งสองสาม อุ้ย
หมวกน้องแอน
สวยมากเลยค่ะ
เพราะว่าผมพี่ไม่สวยอ๋อ
ไม่บังแดดบังแดด
คุณย่าจุดธูปยังไง
ไม่หมดอืม
อันนึงไม่ติดจ้ะ
ผู้ชายอยู่ในหันบ่มีไฟแช็กบ่คะยืมแน่
มันเป็น
ผู้ชายมีไฟแช็กค่ะผู้ชาย
มัน อันนั้นบ่ เบิ่งให้หน่อย
ไปเบิ่งของไผ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งคุณพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองพระนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ทางเอ๋ยมือประนมนอละเม็ดโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเม็นทรงอยู่ ไทยบ้านละเม็นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยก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  ยกยกยก ยกยกยก ทางเอ๋ยผู้ที่มานอละเม็นกาบกง ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามละเม็นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย ยกยกยก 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 กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยก็เฮาเป็น กุ้ม บุกเฮาเป็น แท้ เมืองไทยละไทยเฮาในเมืองไทยละ เจ้าเอ๋ยรัตนา ก่อนนอเจ้าไหว้ ขอกุศลนอละจอยอยู่ สู้คุณละเป็น หมอลำใส่ทำเอ้ยหมอลำใส่ทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละเป็นล้นทิ้ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่คองดอกทำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาส่องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโค เจ้า จงเอาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยเฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน มองทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เจ้านาก็ได้ยอง ขอ รสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายเพราะข้างแล้วสิหอกเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามันหุงตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนออกซบเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่อยๆเอาอาเอ่ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
จ้า แป๊บหนึ่งค่ะ
นั่นแล้ว อายุเท่าไหร่
ปรับขาไม่ตรงปรับไม่เป็น
มันอันนั้นมันบ่ทันได้อันนั้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้พี่ติ๋วสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวเราเอานำเงินมาแจกตรงนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
หมอมยาชีหมอมยาชี พี่ติ๋วยา
เดี๋ยวเอาเงินมาแจกตรงนี้เลยจ้า
ได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสือแล้วสุดท้าย
มาไทยบ้าน
เสือสุดท้าย
ซ้ายมาจะเจอว่าใครอยู่สุดท้าย
อ้าวเหรอ
คนข้างหลังได้แบงค์เดียว คนข้างหลัง
บอก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้พี่ติ๋วสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ
เฮงรวยๆนะคะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืมจบนานแล้ว
เนาะ
เครื่องมันร้อน
เข้ามา นะคะ
ชาเขียวไม่มีอาจารย์เนาะ
เอาอันนี้กล้องใคร